MissionToTheMoon Podcast brought to you by Sasi Mousse Mellow Foundation Powder สวยเร็ว ปิดเนียน คุมมันนาน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission To The Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่อง รูปภาพ นะฮะ คือต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าช่วงนี้อินเพราะว่าไปโรงเรียนถ่ายรูปมานะฮะเราก็รู้สึกว่าโอ้โห รูปภาพนี่มันส่ง impact กับชีวิตเราเยอะจริงๆนะหมายถึงว่าเวลาเราลงขายของหรือแม้แต่ลงเล่นๆในโซเชียลมีเดียของเราเนี่ย ภาพถ่ายของอันเดียวกันนะฮะแต่ว่ามุมมองภาพอะไรของภาพที่มันแตกต่างกันไปเนี่ย Impact มัน ต่างจริงๆมันมีพลังจริงๆนะฮะคือช่วงนี้กำลังอินเพราะกำลังเรียนอยู่ร้อนวิชานะครับก็ต้องบอกอย่างนี้กันว่าจริงๆเนี่ย คำว่า power of image หรือว่าพลังของการใช้ภาพเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราค่อนข้างจะเข้าใจมาในช่วงระยะเวลา 4-5 ปีที่ผ่านมาในโซเชียลมีเดียเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยเห็นชัดมากนะครับในยุคที่มีการแข่งขันสูงเนี่ยสินค้าหนึ่งประเภทนะ โอ้มีคู่แข่งเป็นร้อยเป็นพันเจ้านะฮะตั้งแต่อุตสาหกรรมแฟชั่นนะฮะสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับสื่อธุรกิจบริการโอ้พูดมาเถอะมีทุกอย่างนะฮะมีของเยอะแยะมากมายในอุตสาหกรรมเหล่านี้เนี่ยแทบไม่มีใครไม่มีคู่แข่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อ คู่แข่งเยอะแปลว่าตัวเลือกเยอะ นะครับแน่นอนว่าแบรนด์ก็จำเป็นที่จะต้องวางกลยุทธ์ในการตลาดเพื่อสร้างความโดดเด่นขึ้นมาให้ได้นะครับหนึ่งในกลยุทธ์อันนั้นคือการใช้ภาพ อธิบายแบบนี้ก่อนว่ามนุษย์เราเนี่ยนะฮะ ชอบ การสื่อสารผ่านภาพมาก บางครั้งเนี่ยการถ่ายภาพเพียงใบเดียวเนี่ยอาจจะส่งผลต่ออารมณ์มากกว่าความพูดหรือตัวอักษรโดยเฉพาะในยุคที่คน ไม่ชอบอ่านอะไรยาวๆนะครับ เราเคยได้ยินคำพูดนี้นะว่า picture says a thousand words นะคือรูปถ่ายภาพเดียวเนี่ยสามารถอธิบายคำพูดเป็นพันๆคำได้นะครับข้อมูลจาก newstylemedia.com นะฮะระบุว่าผู้คนจะจำสิ่งที่ตัวเองได้ยินได้ 10% จำสิ่งที่ตัวเองอ่านได้ 20% และ 80% จำจากรูปภาพทวนอีกทีนะฮะ ฟังได้10จำได้10นะฮะอ่านได้20 80% จำจากรูปภาพ เพราะการประมวลผลของมนุษย์นั้นการประมวลผลเรื่องภาพเนี่ยเร็วกว่าข้อความถึง 60,000 เท่า และเราเข้าใจได้ว่ารูปภาพนั้นๆมีความหมายอย่างไรภายในเวลาสัก13 millisecond นะฮะพูดง่ายๆคือกระพริบตาน้อยกว่ากระพริบตาอีกนะฮะก็เข้าใจแล้ว ยิ่งภาพที่มีสีสันนะภาพที่มีความโดดเด่นก็ยิ่งสามารถดึงความสนใจของผู้คนได้มากกว่า 82% เลยทีเดียวนี่คือข้อมูลจาก newstylemedia.com นะฮะ มันมี case study ที่น่าสนใจอยู่อันหนึ่งเกิดขึ้นนานนะฮะพฤษภาคมปี 1921 นะครับตอนนั้นเนี่ยหนังสือพิมพ์ The New York Post ได้เริ่มใช้รูปภาพในการพาดหัวข่าวนะฮะหากพวกเราลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ The New York Post เห็นว่า เขาจะใช้เนี่ยรูปภาพใหญ่มากๆนะฮะในหน้าแรกของข่าวนะครับเพราะเขามองว่าภาพประกอบมีความน่าสนใจมากกว่าแค่เขียนหัวข่าวเฉยๆนะครับ และข้อมูลจาก Journal of Cognitive Neuroscience ระบุว่าผู้บริโภคสามารถจำโฆษณาวิดีโอได้ 50% หลังจากที่ดูไปแล้ว 5 วัน และใช้เวลา recall ภายใน 24 ชั่วโมง หลังจากเห็นโฆษณาชิ้นนั้น มีการทดสอบระหว่างสื่อ 2 ตัวโดยสื่อตัวแรกเป็นรูปภาพวิดีโอ กับสื่อตัวที่ 2 ไม่มีรูปภาพและวิดีโอ พบว่า มีคนดูสื่อตัวแรกมากกว่าตัวที่ 2 ประมาณ 45% นะฮะอันนี้เป็นภาพรวมเนาะของการใช้รูปภาพ ทีนี้มาดูกันว่าการตัดสินใจซื้อสินค้าเกี่ยวข้องยังไงบ้างกับรูปภาพนะฮะ จากข้อมูลของ Justuno นะฮะ ผู้บริโภค 93% ระบุว่ารูปลักษณ์ภายนอกเป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจซื้อสินค้า แน่นอนและรวมถึงคุณภาพของภาพที่ใช้ด้วยนะครับ ข้อมูลจาก Etsy นะฮะ Etsy เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่ทำของพวก ของ handmade ของอะไรเงี้ยนะฮะน่ารักน่ารักผมเข้าไปนี่เสียตังค์ตลอดเลยนะฮะเป็นเว็บไซต์ e-commerce เนี่ยนะฮะที่ทำมีความ unique เพราะว่าของเขาเนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่นเนี่ยนะครับเขาระบุเลยว่ารูปภาพที่สวยหรือคุณภาพของรูปภาพเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้บริโภคกว่า 90% นะครับตัดสินใจซื้อสินค้า แล้วก็ข้อมูลจาก Forbes นะฮะซึ่งอยู่ในบทความที่ชื่อว่า Don't Get Left Behind Optimize Image Search Ranking to Increase Organic Traffic ระบุว่า 72% ของคนที่ใช้ Google ใช้ฟังก์ชันการค้นหารูปภาพก่อนตัดสินใจซื้อสินค้าผมก็เป็นเหมือนกันนะฮะ เพราะรูปภาพนั้นทำให้ลูกค้าเห็นรายละเอียดของสินค้าเห็นไลฟ์สไตล์ด้วยคือบางทีรูปภาพเนี่ยมันไม่ได้มาแค่ของนะมันมา มีองค์ประกอบหลายๆอย่าง นะฮะ สะท้อนภาพลักษณ์ของแบรนด์ด้วย ถ้าแบรนด์มีภาพลักษณ์ที่ดีก็จะเสริมภาพลักษณ์ให้กับกลุ่มลูกค้านะครับลูกค้าชอบอ่ะคือใช้ของอะไรที่มันดูดีเขาก็รู้สึกว่ามันจะสะท้อนเข้ามาในตัวตนของเขาด้วยโดยเฉพาะลูกค้ากลุ่มคนรุ่นใหม่หรือว่ากลุ่ม millennial นะครับ ข้อมูลจาก Forbes เหมือนกันระบุว่า 50% ของผู้ซื้อสินค้าออนไลน์กล่าวว่ารูปภาพสินค้าที่มีขนาดใหญ่และคุณภาพสูงมีความสำคัญมากกว่าข้อมูลผลิตภัณฑ์คำอธิบายหรือข้อมูลจากคนที่มารีวิวซะอีกนะครับ Case Study นะฮะ Macy's เนี่ยมี e-commerce นะฮะ Macy's ห้างนะครับห้างสรรพสินค้าเนี่ยใช้ภาพที่มีขนาดใหญ่เต็มเว็บไซต์พร้อมกับ ข้อความน้อยที่สุดนะฮะและทำให้ภาพสามารถดูสินค้าได้ 360 องศา ทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้น 10% หากเราไม่มีภาพ 360 องศาก็ควรใช้รูปภาพที่มีคุณภาพสูง และลูกค้าสามารถมองเห็นสินค้าได้จากทุกมุมของผลิตภัณฑ์ มีงานวิจัยระบุว่า 59% ของลูกค้าที่เห็นภาพสินค้าจากหลากหลายมุม จะตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้น และอีก 67% กล่าวว่าภาพถ่ายที่ได้คุณภาพและสามารถ zoom in zoom out ได้เนี่ยนะฮะ เป็นส่วนสำคัญในการตัดสินใจซื้อสินค้าเช่นกัน จะเห็นได้ว่าการเลือกใช้ภาพ สามารถส่งผลอย่างมีนัยสำคัญต่อการทำธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นในการทำ marketing การทำสื่อหรือการขายสินค้า มาพูดถึงเทรนด์ของการใช้รูปภาพในยุคนี้บ้างนะครับ ภาพที่แบรนด์สื่อสารออกไปเนี่ยต้องมี diversity นะฮะความหลากหลายโอ้ตอนนี้เป็นประเด็นใหญ่มากๆของโลกไม่ใช่เฉพาะของไทยของโลกนะฮะ ในยุคที่การทำแบรนด์ต้องคำนึงถึงเรื่องของ diversity เรื่องความหลากหลาย ทั้งชาติพันธุ์ ผิว เพศนะฮะ จุดยืนต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะ ซึ่ง การมีจุดยืนที่ไม่แบ่งแยกค่อนข้างจะมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภค ด้วยเยอะเลยนะครับ ดังนั้นก่อนที่นักการตลาดจะทำแคมเปญอะไรออกมาเนี่ยต้องนึกถึงประเด็นเรื่องนี้ประเด็นเรื่องนี้ละเอียดอ่อนมากๆนะฮะเป็นประเด็นทางสังคมและวัฒนธรรมที่ละเอียดอ่อนมาก เราเห็นเคสหลายเคสแล้วที่ทำดีแล้วดีเลยทำไม่ดีก็คือเละไปเลย นะครับ ทาง Shutterstock เองเนี่ยนะครับ ก็ได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับ ความสำคัญของ diversity กับการทำภาพโฆษณาและการตลาด นะฮะ โดยงานวิจัยนี้สำรวจนักการตลาด 2,500 คนในออสเตรเลีย บราซิล เยอรมนี สหรัฐ อังกฤษนะฮะถึงเทรนด์ในการใช้รูปในแคมเปญต่างๆ พบข้อมูลที่น่าสนใจดังนี้นะครับ 91% ของคน Gen X คาดหวังว่าแคมเปญที่สะท้อนในเรื่องของความหลากหลายจะมีมากขึ้น และ 90% ของกลุ่มคน Millennials บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยช่วยสร้างชื่อเสียงให้กับแบรนด์ ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานักการตลาดเริ่มใช้รูปภาพที่มีนางแบบนายแบบที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติ ความหลากหลายเรื่อง sex couple transgender ผู้บกพร่องทางร่างกายและ unisex อะไรต่างๆ และความหลากหลายอีกมากมายที่ผมกล่าวไว้หมดในที่นี้เนี่ยเยอะมากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปดูก่อนนะสัก 30 ปีก่อนหน้านี้เนี่ยนางแบบนายแบบจะหน้าตามีความคล้ายกันหมด และมีลักษณะเฉพาะที่ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเทรนด์ที่ใหญ่มาก นักการตลาดในบราซิลเริ่มใช้ภาพ ที่มีผู้บกพร่องทางด้านร่างกายในแคมเปญมากขึ้น ประมาณ 32% ของนักการตลาดในสหรัฐ นะฮะใช้ภาพเพิ่มขึ้นนะครับ ทั้งในรูปแบบของวิดีโอและรูปแบบของภาพนิ่งนะครับ ในตอนนี้เนี่ยประเด็นหนึ่งที่เรา เป็นประเด็นร้อนแรงคือประเด็นเรื่องของ racism ที่ร้อนแรงมากๆ หลังจาก เหตุการณ์ในสหรัฐอเมริกานะครับ Black Lives Matters นะฮะดังนั้นเรื่อง diversity เป็นเรื่องที่ทุกๆคนต้องตระหนักอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่เฉพาะคนทำแคมเปญเท่านั้นนะฮะ เพราะว่าแบรนด์มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะฝ่ายการตลาดมันเกิดขึ้นจากหลายหลายองค์ประกอบมาก ดังนั้นการใช้รูปภาพหรือวิดีโอประกอบแคมเปญต่างๆต้องพิจารณาถึงประเด็นเรื่องนี้ประเด็นเรื่องความแตกต่างทางวัฒนธรรมประเด็นเรื่องความละเอียดอ่อนเกี่ยวกับเรื่อง ที่เรากล่าวมาทั้งหมดเมื่อกี้นี้เนี่ยนะฮะ ต้องถูก แสดงอย่างเหมาะสมมากๆเพราะไม่งั้นเนี่ยพลาดทีเนี่ยหนักเลย นะฮะ ผมขออนุญาตสรุป ความคิดสั้นๆจาก Shutterstock สำหรับใครต้องการทำ Visual ของธุรกิจแบบ Diversity นะฮะ 1. เน้นการนำเสนอภาพให้เป็นเรื่องราวที่ดูทันสมัย หรือเป็นวิถีชีวิตปัจจุบันของคนในเมืองนั้นๆต้องศึกษาก่อนด้วยนะครับแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกัน ข้อที่2พยายามทำความเข้าใจกับประเพณีวัฒนธรรม อย่างลึกซึ้ง ข้อที่3หลีกเลี่ยงความคิดแบบ stereotype หรือคำพูดที่มันเป็นคลีเช่คือการใช้สำนวนเดิมๆอะไรเดิมๆหลีกเลี่ยง 4. พิจารณาเรื่องเพศและความสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆในมิติต่างๆให้ดี 5. อย่ากลัวที่จะสื่อประเด็นเรื่องความรัก หรืออารมณ์ออกมา 6. ให้ความสนใจกับคำ copy โอ้อันนี้ต้องสนใจมากๆเลยนะครับต้องระวังนะฮะหรือแม้แต่น้ำเสียง หรือวิธีการใช้ภาษา Shutterstock เองเนี่ยก็เป็น อีกหนึ่งธุรกิจที่มีจุดยืนที่ชัดเจนในการสนับสนุนประเด็น diversity นะครับทั้งเรื่องของการใช้ภาพและวิดีโอที่อยู่บนเว็บไซต์ และสำหรับคนทำธุรกิจหรือคนที่ทำสื่อที่กำลังมองหารูปภาพ หรือต้องการขอคำปรึกษาเรื่องลิขสิทธิ์การใช้รูป หรือเรื่องใดๆก็ตามที่เกี่ยวข้องกับรูปวิดีโอเพลงด้วยนะครับสามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ใน number24.co.th นะฮะผมทวนอีกทีนึงนะครับ number24.co.th ตัวแทนของ Shutterstock ประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียว นะครับ สำหรับผู้ที่แจ้งว่ามาจาก Mission To The Moon เนี่ยนะครับรับส่วนลดไปเลย 5,000 บาทสำหรับลูกค้าองค์กรที่ซื้อแบบรายปีนะครับ ผมขออนุญาตทวนเว็บไซต์สักครั้งหนึ่งนะครับ number24.co.th number 4.co.th และแน่นอนนะฮะ เราจะต้องมี ลิงก์อันเนี้ยเนี่ยอยู่ใน description อยู่แล้วนะครับ Line ก็มีนะฮะ เป็น Line นะครับ @number24 นะฮะ ต้องมี at ด้วยนะครับ แล้วก็ number แล้วก็เลข 2 กับเลข 4 นะครับ ก็เข้าไปดูได้ ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่การเลือกรูปภาพเนี่ยมันจะสะท้อนถึงวิธีคิดตัวตนและภาษาที่เราอยากสื่อสารของผู้บริโภคเนี่ยอย่างมากจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งยวด ขอบคุณที่ติดตาม Mission To The Moon Podcast นะครับ สวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Presented by แป้งพัฟศศิมูสเมลโล่